สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูทุกคนนะครับ
โอ้โห
อีกหน่อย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 
อย่ามายุ่งกับฉันความเลยนะความเลย
เยอะไม่ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันเยอะอยู่แล้ว
วันนี้มาดูบรรยากาศการเติมอาหาร นะครับ เป็นการเติมอาหารรอบสองนะครับ เติมอาหารรอบสองแต่ว่าเรายังไม่เอา
เติมลงไป
ขี้เก่าออกนะครับเพราะว่า
สองก็มา บั่มเขาให้
เราต้องแบ่งด้วงนะครับด้วงยังเยอะอยู่รอบนี้เรายัง ต้องแบ่งด้วงอยู่นะครับรอบแรกเราก็แบ่งไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าด้วงมันดก ยังดกอยู่เราก็ต้องแบ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
แห้งอยู่เลย
เดี๋ยวดิมันยังไม่ทันเติมให้ดีเลย
เราจะใช้วิธีเติมแบบคว่ำกระมังนะครับคว่ำกระมัง
นี่ ตั้งทีดีกว่าไหม
ก็เตรียม ผสมอาหารรอไว้แล้วนะครับ
เยอะไหมไม่ต้องแบ่ง
อันนี้คือกองที่เราจะเติมนะครับอันนี้คือเติมเสร็จแล้ว ก็เติมมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 18 คูณ
จังหวะครับทีนั้น
8
กะว่าจะไม่แบ่งจริงๆก็ไม่
8 8 6 14 124 กระมังแล้วนะครับตอนนี้เติมมา124 กระมังก็เหลืออีกประมาณ300
อุ้ยมันบาดมือมันกินมือไปครึ่งนึงแล้ว
บาท สองแค่นี้
มาดูนะครับ นี้พนักงาน
มานี่จ้า
ผสมอาหารนะครับขาย
มานี่มานี่
อาหารเราผสมตั้งไว้แล้วนะครับใช้ สาคู8 โลต่อ1กระมังนะครับ ใช้อาหารหมู1 โลต่อ1กระมังนะครับ
แน่นอนอ่ะ
โลกว่า ขันหนึ่งประมาณโล2 ขีดโล3 ขีดนะครับต่อ1กระมัง
นี่เจ๊สองชั้นนะดู
ใ
นิ้วหล่อ
ช้สาคู8 โลนะครับอาหารหมูประมาณโล2 ขีดต่อหนึ่งแล้วก็มาแบ่งตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มาแบ่งตรงนี้อีกทีหนึ่งให้มันได้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับต่อ1กระมัง แล้วก็เติมน้ำอีกทีหนึ่งอันนี้เติมน้ำไปแล้วแต่ยังไม่พอดีนะครับ ต้องมาเติมน้ำใหม่ตรงนี้ให้พอดีเสร็จแล้วก็ส่งไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะทำหน้าที่ เอาด้วงลงนะครับ กระมังไหนที่ดกก็ต้องแบ่งกระมังไหนไม่ดกก็คว่ำเลย
เอาเจมส์หน่อย เอ้ย เอาอาหารมา
เสร็จแล้วก็เอาไปเรียงฝั่งนู้นนะครับเก็บไว้ฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาดู เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เป็นชุดทดลองไม่ใช่เป็นกำมังฟักที่เราใช้กากมันแห้งนะครับกากมันตากแห้งในการฟักนะครับอย่างฝั่งนี้เพิ่งฟักได้ เพิ่งลงกำมังไปเมื่อวันพฤหัสวันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่18นะครับ18 กันยายน อันนี้ลงไปเมื่อวันพฤหัสคืนวันพฤหัสคืนศุกร์เพิ่งได้2 คืนนะครับนี่เพิ่งได้2 คืน มาดู เห็นไข่แล้วนะเห็นไหมครับไข่ขาวๆที่ ไข่ที่ปลายเล็บนะครับขาวๆเนี่ยไข่ฝังอยู่ข้างในเห็นไข่และ2คืนนะครับ เป็นแมงเก่า3คู่แมงใหม่2คู่นะครับ ใช้ผสมกันเป็นแมงเก่าจากรอบนี้นะครับ3คู่แมงเก่า2คู่อันนี้ไข่นะครับ เห็นไหมครับไข่ ก็ไข่พอสมควรและ2คืนนะครับ อาหารก็เริ่ม เปลือกหน้าอาหารเริ่มแห้งนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนก็จะเติมน้ำนะครับ วันนี้เราทำฝั่งนู้นนั่นก่อนอันนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับเราก็จะเปิดเติมน้ำตัวนี้น่าจะเป็นแมงเก่านะครับแมงรอบเอามาลงรอบ2เราก็ทำแบบนี้นะครับ สัดส่วนที่ใช้เราใช้กากมันแห้ง6ขีดอาหารหมู5ขีดนะครับผสมกัน แล้วก็ เปลือกมะพร้าวสับวางหน้าอาหารอย่างนี้เลยนะครับไม่มีอย่างอื่นใช้3อย่างนี้แค่นั้นนะครับ กากมันตากแห้งครึ่ง6ขีดนะครับ แล้วก็ หัวอาหาร เราใช้ SPM 170 ช่วงนี้เราใช้หัวอาหารยี่ห้อ SPM เบอร์170นะครับ5ขีด แล้วก็น้ำก็ต้องกะเอานะครับเอาให้แฉะๆนิดนึงน้ำก็3ขันนะครับที่ใช้อยู่3ขัน นะ อันนี้ด้วง ที่เราฟักด้วยกากมันตากแห้งนะครับหลายคนเจอปัญหาใช้กากมันตากแห้งฟักแล้วไม่ดกนะครับแมงเก็บออกไม่หมด ก็ให้ไปดูคลิปย้อนหลังในช่องนะครับ วิธีการทำด้วงให้ดกนะครับมีสี่ปัจจัย1ก็คืออาหารต้องเหมาะสมนะครับ อาหารที่เหมาะสมก็มีสาคูมีจำพวกอาหารจำพวกมันนะครับอาหารพืชที่มีแป้งนะครับที่แนะนำก็มีแค่สาคูกับ ตระกูลมันไม่ว่าจะเป็นมันบดมันสดมันแห้งกากมันต่างๆนะครับ ยกเว้นกากมันหมักยีสต์ที่ผมก็ไม่ถนัดในการเอามาใช้นะครับ2ความชื้นเราต้องดูความชื้นให้ดีโดยเฉพาะช่วง10วันแรกที่ด้วงวางไข่นะครับดูความชื้นให้ดี อย่าให้แห้งแล้วก็อย่าให้แฉะเกินไปนะครับ ก็คือเปลือกมะพร้าวต้องดำอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ถึงกับแฉะนะครับอันนี้ความชื้นที่พอดี3พ่อแม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พันธุ์ต้องยังดีอยู่นะครับไม่เบาโหวงอย่างตัวนี้เก่าแล้วนะครับเพราะว่า10-20 กว่าวันแล้วอยู่ในนี้มาเบาเบาครับเบาโหวงแล้วถึงแม้จะยังไม่ตายแต่ก็ไข่น้อยแล้วถือว่าเป็นแมงเก่าแล้วนะครับเบามาก แล้วก็เล็บก็ไม่จิกแล้วนะครับ เวลามันเกาะเรานะครับก็ไม่จิกแล้วไม่จิกเนื้อแล้วนะครับ เคี้ยวที่ขาก็ ไม่จิกเนื้อแล้วนะครับ สีก็จะคล้ำแล้ว ตัวนี้เป็นตัวเมียก็จะไข่ได้ไม่เยอะแล้วนะครับ ไหลเพียบเลย1อาหาร2ความชื้น3พ่อแม่พันธุ์4หน้าอาหารนะครับหน้าอาหารต้องมีความเหมาะสม เพื่อนๆที่เพิ่งเลี้ยงด้วงไม่เข้าใจว่าหน้าอาหารเวลาเราพูดว่าหน้าอาหารหน้าอาหารคืออะไรนะครับหน้าอาหารก็คือ เปลือกมะพร้าวที่เราใส่ให้เขาวางไข่นะครับเนี่ย เปลือกมะพร้าวพวกนี้นะครับที่เราใส่วางไข่ต้องมีความเหมาะสม ผมไม่ แนะนำให้ใช้เป็นกาบใหญ่ๆนะครับถ้าใครหาแบบลูกเต๋าได้จะดีมากนะครับจะดกที่สุด แบบนี้นะครับ เล็กใหญ่ไม่เป็นไรนะครับให้เขาสับลูกเต๋าแล้วกัน อย่างอันนั้นค่อนข้างหยาบอันนี้ก็ค่อนละเอียดลงมาหน่อย แบบนี้จะสวยนะครับ ชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างผสมกันจะสวย มาดูความชื้น2กำลังนี้นะครับ1หน้าอาหาร2ความชื้นนะครับ1อาหาร2ความชื้นเนี่ยอันนี้คือความชื้นยังดีนะครับเราต้องดูให้ความชื้นอยู่แบบนี้ตลอดคือเปลือกมะพร้าวดำอยู่ตลอดแต่ไม่แฉะจนมีน้ำนองนะครับ ช่วง10วันแรกเนี่ยสำคัญมากนะครับให้อยู่ระดับนี้ตลอดและด้วงจะดกนะครับ ถ้าอย่างนี้คือแห้งเห็นไหมครับขาวเลยเห็นชัดเจนเลยเริ่มแห้งแล้ว สีแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเปลือกมะพร้าวเรามีสีอย่างนี้แล้วให้เราเติมน้ำนะครับประมาณ เกือบเกือบครึ่งขันนะครับถ้าแห้งมากนี่ถือว่าแห้งมากแล้วนะครับเกือบเกือบครึ่งขันเราไม่ต้องไปสนใจว่า อาหารข้างล่างเนี่ยมันจะยัง ชื้นดีอยู่ไหมนะครับเราไม่ดูอาหารข้างล่างเราดูเปลือกมะพร้าวเป็นหลักนะครับ ถ้าเปลือกมะพร้าวอย่างเงี้ย พรมน้ำได้เลยนะครับ ประมาณเกือบเกือบครึ่งขันประมาณครึ่งลิตรนะครับครึ่งลิตร สีหน้าอาหารต้องเป็นชิ้นแบบนี้นะครับถึงจะดีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ด้วงจะชอบวางไข่แมงจะชอบวางไข่เห็นไหมครับไข่เพียบเลย ขาวเต็มหมดเลยนะครับ แล้วด้วงจะดกนะครับ ไม่ว่าจะใช้ อาหารประเภทไหนถ้าเรามี4ปัจจัยนี้นะครับด้วงก็จะดก ดกแน่นอนนะครับกลับมาดูตรงนี้ นี่นะครับ เนี่ยดกไม่ดกก็ดูเอานะครับ นี่ใช้กากมันตากแห้งที่หลายคนบอกว่า ฟักไม่ดกนะครับ แต่ถ้าเราจัดการองค์ประกอบทั้ง4ได้ดี มันก็จะดกมากๆเหมือนกันนะครับกับกากมันอบแห้ง และก็จะดกกว่าเราฟักด้วยสาคูนะครับ เราอย่าดูกระมังเดียวนะเราดูกระมังอื่นด้วยว่าเหมือนกันไหมนะครับเดี๋ยวนะครับ เป็นก้อนๆเลย เป็นกองๆเหมือนก้อนๆเลยนะครับ กระมังนี้ตัวยังเล็กอยู่ก็เลย <coughs> ดู ไม่เป็นก้อนเท่าไหร่แต่ว่าดกนะครับ ดกมากนะคุยไปตรงไหนก็เจอแต่ตัวด้วงนะครับ นี่ ดูหลายๆกระมังนะครับ ดูหน้างานสดๆไม่มีการ <coughs> เตรียมการอะไรนะครับ นี่ดกมากนะครับ อะไร
ด้วงแคะควายนะลูกอะ
มันอยู่ตรงไหนอะ <coughs> นี่นะมาดูนี้ เนี่ยเป็นก้อนๆนะครับเป็นกองๆเลย การทำด้วงให้ดกถือว่า เป็นสิ่งแรกที่เราต้องทำให้ได้ก่อนนะครับถ้าเราจะเลี้ยงด้วงเป็นอาชีพ เพราะถ้าเราเลี้ยงฟักด้วงไม่ดกเราก็ไม่มีด้วงจะขุนนะครับ แต่ถ้าเราฟักด้วงดกเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับ ฟักให้ดกไว้ก่อน ไม่ยากเลยนะครับฟักด้วงให้ดกถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับในการเลี้ยงด้วง โอเคนะครับ ตอนนี้เรา มีด้วงที่อายุ20กว่าวันแล้ว เติมอาหารไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มา เติมอาหารกันนะครับฝั่งนี้ เราใช้วิธีเติมแบบคว่ำนะครับ การเติมแบบคว่ำก็คือเอาอาหารใหม่ไว้ข้างล่างนะครับเอาอาหารเก่าที่มีด้วงเนี่ยไว้ข้างบน เติมออกมาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ พอคุ้ยลงไปด้วงก็จะลงไปอยู่กับอาหารใหม่นะครับ ด้วงก็กินอาหารต่อเนื่องเลยนะครับลงไปอยู่กับอาหารใหม่ วิธีการเติมแบบนี้ ลดอัตราการตายของด้วงได้เยอะนะครับ แล้วก็ด้วงก็โตต่อเนื่องนะครับเนี่ยด้วงก็จะลงไปกินอาหารใหม่ได้เลยนะครับอยู่ข้างล่างได้เห็นไหมครับ กินต่อเนื่องเลยนะครับ
ขี้แม่งแตกเลย
ด้วงก็จะโตไวอาหารก็จะไม่ค่อยเสียนะครับ เราเน้นว่าเติมอาหารให้มีวินัยนะครับเติมให้ตรงตามเวลาอย่าให้ นานกว่า10วันในการเติมอาหารนะครับไม่ควรเกิน7วันด้วยซ้ำนะครับถ้า10วันนี้ไม่ได้เลยอาหารจะเน่าด้วงจะน็อกได้นะครับ
ใส่ให้หน่อย
มาฝั่งนี้ก็ เติมอย่างนี้นะครับ สำหรับการทำงานในปริมาณมากๆนะครับก็ ต้องทำให้เร็ว ใช้วิธีที่มันประหยัดเวลาที่สุดนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ เช็คก่อนว่าด้วงดกไม่ดกนะครับถ้ามันดกก็ ควักเลยนะครับ3ควัก
เกมยกมาให้คมนี่ตรงนี้
3ควักนะครับโอเคได้3ควักเสร็จนะครับที่เหลือก็
ลองเกมลาก
คว่ำเลยนะครับแล้วก็ดูว่ามันเยอะไหมถ้าประมาณนี้ก็เพิ่มเติมอีกสัก ควักครึ่งนะครับ เติมอีกสักควักครึ่ง จะดกมากๆ อีกนิดนึง โอเคนะครับเสร็จส่วนกระมังนี้นะครับ คว่ำเลยเสร็จเลยนะครับกระมังนี้
ที่ลากไปเดี๋ยวมันเกะกะ
คว่ำเลย ได้เลยนะครับไม่ต้องเติมแล้วเยอะแล้วนะครับ ก็โดยประมาณ2กะมังนะครับ จะแบ่งได้3นะครับ2กะมังจะแบ่งได้3เช็คก่อนอันนี้
ความเลย
ไม่ดกเท่าไหร่ก็คว่ำใช้ได้เลยนะครับ
อาหาร แม่ผสมอาหารเยอะเฮ้ยจริงจุก
ตบออดิ
ไปนั่นเร็ว
ส่วนหนึ่งเราแบ่งขุนมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ในการเติมรอบแรกอันนี้เป็นการเติมรอบที่2บางกระมังก็จะพอดีแล้ว อย่างกระมังนี้จะพอดีแล้วนะครับ ไม่ต้องแบ่งเพิ่มเลย ไม่ต้องแบ่งซ้ำแล้ว แต่บางกระมังแบ่งแล้วก็ยังดกอยู่อย่างกระมังนี้นะครับ แบ่งแล้วก็ยังดกอยู่
โอ้โห
ก็ต้องแบ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใครก็ได้เห็นขันตรงไหนกรุณาเอามาให้หน่อยจิ้งจกเกาะแล้วตก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ้าว อาหาร
เอามาเลย อาหารค่อนข้างแฉะกระมังนี้
นี่ถ้ากลุ่มชุมชนซื้อที่รองตูดได้ก็ดีนะ
เอามานี้ก่อนดิ เอาให้นี้ก่อน มันคืออะไรที่ลองตูด คว่ำเลย คว่ำเลย
เป็นผ้าครับ
นั่งบนกระมังนี้แหละ เข็ดเอวน้อยสุดแล้ว นั่งบนฝานี่แหละ มันยืดหยุ่นมันให้ตัว
ตอนนี้ไปแล้วค่ะครึ่งหลัง จ้า
ก็ทำตามนี้นะครับ เติมอาหารรอบเยอะๆนะครับ รอบนี้ 300กระมังนะครับ300กระมัง ก็แบ่งขุนอีก แบ่งอีกก็จะไปตกอยู่ประมาณ 420 กระมังโดยประมาณนะครับ หลังจากแบ่งขุนแล้ว
น้ำฉันอยู่ไหน
โอเคนะครับ วันนี้ก็
ขอน้ำหน่อย
เอาคลิปการทำงานมาฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ เอาคลิปการทำงานมาฝาก แล้วก็เดี๋ยว จะทำคลิปมาให้ดูกันใหม่เรื่อยๆนะครับ ผมได้กากมันสดมาก็ยังไม่มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนดูเลย เดี๋ยวมีเวลาจะทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ
ความเลยนะครับ